สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เปลี่ยนชื่อกรุ๊ปและทำการจอยโดเมนนะครับผมใน Windows 10 เวอร์ชัน 20H2 นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันดีนะครับว่าไอ้ส่วนของ Control Panel นะทาง Microsoft ได้มีข่าวออกมาว่าในอนาคตจะยกเลิกเครื่องมือแผงควบคุมตอนนี้นะครับผมจะให้เราไปใช้ในส่วนของ Setting แทนนะครับซึ่งใน Windows 10 เวอร์ชัน 20H2 เนี่ยก็เริ่มแล้วนะครับในบางฟีเจอร์บางเมนูนะครับผมไอ้ที่มันเริ่มทำไปแล้วก็คือในส่วนของการเปลี่ยนชื่อเครื่องการจอยโดเมนและก็การเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปตรงนี้แหละครับตอนนี้คือมันเปลี่ยนแล้วนะครับมันไม่สามารถเข้าไปทำวิธีเดิมได้แล้วนะครับแต่ว่าวิธีการตั้งค่าอะไรก็ยังคงเดิมนะมันเปลี่ยนแค่วิธีการเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำตรงนี้ก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับให้เราไปคลิกขวาที่ This PC นะครับแล้วไปเลือกที่ Property นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าเบาขึ้นมานะครับ มี Your PC Monitor นะครับ เมื่อก่อนมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเปิดจะขึ้นภาพให้ดู มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม เราจะมีในส่วนของ device name นะครับ คุณสมบัติของเครื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราจะแก้ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเดียว เรากดตรงนี้ก็ได้ครับผม rename this PC นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากแก้ส่วนประกอบอื่นๆไปด้วย ก็ให้เรามาดูในส่วนของ Related Setting ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมี BitLocker Setting อันนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ ไม่เกี่ยว ในส่วนของ Device Manager อันนี้ก็เป็นของ Driver นะครับ ในส่วนของ Remote Desktop ก็คือ Remote Desktop นะครับ ในส่วนของ System Partition ก็อันนั้นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Advanced System Setting ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณจะกดอันไหนก็ได้ จะกดอันนี้แล้วไปที่ Computer Name แล้วกด Change ก็ได้ หรือมากดตรง Rename This PC Advanced ก็จะมาตรงนี้โดยตรงแล้วกด Change ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ผมเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของแท็บ Computer Name นะครับ ให้เรามาคลิกที่ button Change นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราตั้งค่า Computer Name นะครับ ซึ่งคนที่เป็น IT จะรู้ดีว่ามันทำตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ก็สามารถที่จะตั้งค่าไปได้ตามปกตินะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็ IT Dev ผมจะเพิ่มคำว่า Department เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็ชื่อกลุ่มจะขอเปลี่ยนจาก Workgroup เป็น IT Man นะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปเป็นดังนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้เซิร์ฟเวอร์และต้องการจอยโดเมนให้เรามาเลือกที่ตัวเลือกโดเมนนะครับ แล้วก็พิมพ์โดเมนขององค์กรของเราไปนะครับ สมมติเช่น my domain .net นะครับผม สมมติว่าชื่อเซิร์ฟเวอร์คุณมีโดเมนเป็นดังนี้นะครับ ผมก็พิมพ์โดเมนของชื่อเซิร์ฟเวอร์และตามด้วย .net ไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะเอาแค่ Workgroup ก็พอนะครับ ก็ IT man นะครับ จากนั้นให้เราทำการกดโอเคนะครับ พอกดโอเคปุ๊บเนี่ย มันจะหมุนสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันทำการเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ขึ้นคำว่า Welcome to IT Man Workgroup นะครับผม Computer Name ก็เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเปลี่ยนแค่ชื่อมันก็จะไม่เตือนนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปหรือ Join Domain เนี่ยมันก็จะขึ้นให้นะครับ ก็ให้เราทำการกดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเครื่องมันก็จะขอทำการ restart เพื่อเริ่มระบบใหม่ เพื่อให้การตั้งค่าของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็จะทำการกดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดโค้ดได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าให้เราทำการ restart นะครับ สามารถที่จะเลือกมาทำภายหลังก็ได้ หรือจะทำทันทีก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะให้มันทำทันที ผมก็จะกด restart ไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ restart กลับมาแล้วนะครับผม แล้วเราลองไปเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับผม ให้เราไปคลิกขวาที่ This PC แล้วก็เลือก Property นะครับ จากนั้นเนี่ยจะมาดูซิว่าตอนนี้ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น IT Department นะครับ แล้วก็ Processor อย่างอื่นก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าในส่วนของชื่อกรุ๊ปจะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ลองไปดูในส่วนของ Rename This PC Advanced ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Button Change นะครับ จากนั้นก็จะดูว่ามันเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กด cancel ออกไปนะครับ ก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ เปลี่ยนชื่อ Workgroup และก็การ Join Domain นะครับ ก็มีวิธีดังนี้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้งานประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับผมสำหรับ Windows 10 เวอร์ชัน 20H2 นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมมาถามข้างล่างได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ได้เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง ITONStartPlus ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ